ส่วนนี้เป็นหน้าตาแต่นี่ไม่ใช่ character เพราะว่าเขาไม่ตั้งใจให้ใครจำแต่เราจำเขาได้เอง คนนี้เห็นดูอย่างเงี้ยดูเหมือนไม่ใช่อะไรแต่นี่ถือว่าพิเศษมากๆ ความเจ๋งก็คือชิ้นนี้เป็นผลงานของศิลปินที่ชื่อว่าจ่างแซ่ตั้งนะครับจ่างแซ่ตั้งเนี่ยเป็นลูกจีน เกิดจากครอบครัวที่ยากจนนะครับ อยู่แถวสะพานพุทธ เกิดมาเด็กๆเนี่ยไม่ได้รับการศึกษาอะไร เพราะว่าช่วยที่บ้านที่บ้านรู้สึกนะทำอาชีพต้มปลาทูขายนะครับ หน้าที่ของเด็กชายจ่างก็คือพ่อแม่ก็กะว่าจะให้เข็นรถใช้งานนี่แหละโตขึ้นมามาต้มปลาทูขายเหมือนเดิม จ่างก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะครับ ช่วยที่บ้านทำงานนู่นนี่นั่นไปใช้แรงงานไป คราวนี้เนี่ยตอนสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยมีกฎหมายว่าเด็กทุกคนต้องเข้าโรงเรียน จ่างซึ่งที่บ้านก็ไม่อยากจะให้เข้าโรงเรียนหรอกก็เลยต้องเข้าโรงเรียนเพราะว่าโดนกฎหมายบังคับ ปรากฏเข้าไปโรงเรียนแค่โรงเรียนชั้น เตรียมประถมก็คือชั้นอนุบาลเนี่ยอยู่ได้แค่ปีเดียวปรากฏเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง จ่างก็เลยจำเป็นต้องออกจากโรงเรียนอีกมาอยู่บ้านพูดง่ายๆคือจ่างเนี่ยได้รับการศึกษาไม่ถึงประถมด้วยซ้ำเรียนแค่เตรียมอนุบาลปีเดียวแล้วก็ไม่ได้เรียนอีกเลยคราวนี้จ่างเนี่ยเนื่องจากไม่มีการศึกษาอะไรเนี่ยแต่ว่าเป็นคนใฝ่รู้ก็ศึกษานู่นนี่นั่นด้วยตัวเองนะครับเรียนอ่านหนังสือหานู่นเนี่ยนี่พยายามศึกษาด้วยตัวเองและเขาเนี่ยเป็นคนชอบศิลปะ เขาอยู่แถวสะพานพุทธเนี่ย มันจะมีอาชีพหนึ่งที่เขาเห็นแล้วเขาทึ่งมากๆคืออาชีพการวาดรูปเหมือน เพื่อที่จะเอาไปไว้หน้างานศพหรือไว้แขวนตามบ้านสมัยก่อนเนี่ยการที่จะเราอัดรูปขึ้นมาให้เป็นไซส์ใหญ่เนี่ยมันไม่มีเครื่องที่จะทำหรือทำมันจะแพงมาก วิธีการที่จะเอารูปติดบัตรเล็กๆเนี่ยทำให้เป็นขนาดใหญ่ได้เนี่ยเขาจะเอารูปติดบัตรเนี่ยไปให้ช่างวาดรูปและช่างวาดรูปพวกนั้นน่ะจะเอาผงถ่านมาเขียนเพื่อให้เกิดเป็นรูปขนาดใหญ่ แล้วเอาไปไว้หน้าโลงศพหรือว่าเอาไปไว้ ที่บ้านแล้วแต่ให้รูปขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นการที่จะวาดรูปเล็กกับรูปใหญ่ได้เนี่ยมันต้องวาดเป็นคนที่ว่าตาต้องดีมากๆ แล้ววาดต้องเหมือน เพราะว่าถ้าขยายมาแล้วไม่เหมือนคนลูกค้าก็ไม่ชอบ จากเขาก็ไปดูว่าเขาใช้ผงถ่านวาดยังไง แล้วก็ฝึกด้วยตัวเองอ่ะจนวาดเก่ง แล้วก็ไปเปิดแผงขายเนี่ยรับจ้างวาดรูปผงถ่านเอง วาดจนมีลูกค้าติดมากมายนะครับแถวๆสะพานพุทธครั้งนี้พอวาดไปวาดมา รู้สึกว่าเอ้ยการวาดรูปโดยการรับจ้างแบบนี้มันไม่ใช่ศิลปินนะมันเป็นการรับจ้างมันไม่ได้สร้างจรรโลงโลกอะไรให้โลกมันมีอะไรดีขึ้นมาจากก็เลยบอกว่างั้นต่อไปนี้ฉันจะเลิกวาดไอ้ผงถ่านแล้วฉันจะวาดอย่างที่ฉันอยากทำและฉันก็เลิกอาชีพไอ้วาดรูปแล้วฉันจะไปทำอย่างอื่นจากก็เลยประกอบอาชีพเข็นน้ำ ขายน้ำเก๊กฮวยนะครับเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่ได้รายได้อะไรมากมายนะขายน้ำเก๊กฮวยคราวนี้พอเลิกวาดที่จ้างเนี่ยจางทำไงจางไปวาดรูปที่ ไม่มีคนซื้อแน่ๆก็คือวาดรูปสไตล์ที่เป็นแบบ abstract expressionist คือพูดง่ายๆคือรูปที่ดูไม่รู้เรื่องนะครับจางวาดรูปแบบนั้นเนี่ยโดยการขึงไปซื้อผ้าจางไม่มีเงินซื้อผ้าใบจางไปซื้อผ้าดิบ สีน้ำมันก็ไม่มีตังค์ก็ไปซื้อสีทาเรือมา แล้วก็ใช้วิธีการคล้ายๆ เหมือนเดินจงกรมกวนสีทาเรือไปเรื่อยๆ ให้สีมันไม่ข้น เพราะว่าถ้าเกิดไม่กวนมันจะแข็งนะเดินวนๆรอบๆ แล้วพอเห็นถึงจังหวะที่จ่างเนี่ยเขาเรียกว่า การเดินเกินโดนอย่างเงี้ยเดินแบบเนี้ยจ่างเขาเรียกเป็นการเดินจงกรมของเขาเขาเหมือนกับเป็นการเจริญธรรมของเขาพอถึงจุดที่เรียกว่าเอกทัตตภาวะ คือจุดที่ไม่ได้รับรู้ถึงเสียงนกเสียงกาหรือพื้นที่เหยียบอยู่เนี่ยเขาจะกระโดดเข้าไปหาไอ้ canvas เนี่ยแล้วจะตวัดตวัดตวัดอย่างรวดเร็ว แล้วเขาก็จะสลบไปนะครับและหน้าที่ของคนที่บ้านลูกเมียเขาก็คือหน้าที่หามกลับเข้าไปในบ้านเพื่อปฐมพยาบาลฟื้นขึ้นมาใหม่ บ้าชัดๆแต่ว่ามันคือสไตล์นะครับ คราวนี้พอเขาทำนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เขาเนี่ยก็เลยภาพแบบนี้มารับประกันว่ามีใครซื้อแน่นอน เพราะมันจะหน้าตามจะเละๆหน่อยคนสมัยนั้นเนี่ยดูถูกจ่างบอกว่าคุณไม่มีการศึกษายังไม่พอภาพคุณเนี่ยยังหน้าตาเหมือนหมาขี้แล้วหางละเลงนะครับ ซึ่งมันเหมือนกันเลย คราวนี้จ่างเขาก็ไม่สนใจเพราะเขาไม่ได้จะขายใครนี่เขาถือว่าเขาวาดไว้ดูเอง คราวนี้เขาทำนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าการที่เขาทำแบบนี้มันไป สอดคล้องกับศิลปะของโลก คือในโลกเราเนี่ยถ้าเราไปพิพิธภัณฑ์ในเมืองนอกเนี่ยเราจะเกิดอารมณ์นี้เหมือนกัน เราจะไปดูภาพสวยๆก่อน ภาพนู่นนี่แล้วเราจะไปดู modern art เราจะเห็นภาพแบบเนี้ยที่เหมือนหมาขี้แล้วหางละเลงเนี่ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่เป็น modern art มากๆแล้วเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะแบบเนี้ยลูกฉันก็วาดได้ หรือฉันก็วาดได้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันคิดอย่างนั้นผิดเพราะว่าคนที่จะวาดแบบนั้นได้ คุณต้องวาดเหมือนวาดเก่งจุดทุกอย่างหมดแล้วแล้วคุณค่อยไปวาดอย่างนั้นได้เงี้ยคุณจะคนจะดูถูกคุณไม่ได้ แล้วฝรั่งพอเขามองงานจ่างเขาบอกว่าเฮ้ยจ่างเนี่ย มันเขาไม่ได้ก๊อปปี้ใครนี่หว่าเพราะเขาไม่ได้ไปก๊อปปี้เมืองนอกที่เขาทำกัน แต่เขาอ่ะ เขาเรียกว่าเขา simplify งานของเขาเอง จ่างเป็นลูกจีน จ่างเขียนหนังสือภาษาจีนได้ เขาเอาตัวหนังสือภาษาจีนเนี่ยมา simplify จนมันกลายเป็นภาพที่ดูไม่รู้เรื่อง ในขณะที่เมืองนอกเนี่ยเขา simplify รูปภาพ จากรูปคนค่อยๆ ลดฟอร์มลงกลายเป็น cubism กลายเป็น abstract กลายเป็นจนดูไม่รู้เรื่อง เมืองนอกอ่ะ simplify รูปภาพแต่จ่าง simplify ไอตัวหนังสือจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่า parallel แต่ว่าไม่ล็อกไม่ก๊อปปี้กันในสุดท้ายในงานมันหน้าตาคล้ายกันจ่างเนี่ยเลยหน้าตาคล้ายงานของแจ็คสันพอลล็อกคล้ายๆงานของมาเตอร์เวลฝรั่งเลยเอางานจ่างเนี่ยไปโชว์คู่กับงานของศิลปินแบบนั้น ซึ่งดังระดับโลกขนาดนั้นนะครับเราจึงเห็นงานจ่างเนี่ยทุกวันนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ในอเมริกา ในเยอรมันในสิงคโปร์อะไรต่างๆแสดงควบคู่กับศิลปินระดับโลกแบบนั้นนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้แสดงเดียวเขามาซื้องานจ่างไปโชว์ที่นั่นด้วย และภายในปีนี้หลายท่านยังอาจจะยังไม่รู้ ภายในเดือนตุลาคมนี้ที่ปอมปิดูนะครับที่ปารีสจะมีงานแสดงเดี่ยวของจ่างที่ปารีสซึ่งศิลปินไทยไม่เคยมีใครได้ย่างกายอย่าว่าแต่เดี่ยวเลยกลุ่มก็ไม่เคยที่ไปโชว์ที่ปอมปิดู แต่จ่างจะเป็นคนแรกของไทยที่ไปโชว์เดี่ยวที่ปอมปิดูที่ปารีสในเดือนตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยถือว่าวันนี้จากคนที่ไม่มีการศึกษาเลยเนี่ยกลายเป็นคนที่น่าจะไปไกลที่สุดของศิลปินไทยทุกวันนี้นะครับในแง่ของสายพิพิธภัณฑ์อ่ะกลับมาว่าแล้วหน้านี้มาโผล่มาไง คือจ่างเนี่ยโอเค มันจะมีภาพอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งก็คือหน้าตาเหมือนหมาขี้แล้วหางละเลงนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือหน้าตัวเอง จ่างเนี่ยเขามีนอกจากที่เขา วาดภาพเก่งแล้วเนี่ยเขาจะศึกษาแค่หลักศึกษาคำสอนของเต๋าศึกษาคำสอนของพุทธศึกษาคำสอนต่างๆเพราะเขาเป็นคนที่เหมือนกับเหมือนเจ้าสำนักอ่ะอยู่ที่สลัมที่บ้านเขาเนี่ยจะมีคนมาหาเยอะแยะมาสนทนาธรรมมาอะไรต่างๆเขาเยอะแยะเขาเลยมีความเชื่อว่าการที่จะวาดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องรู้จักสิ่งนั้นให้ดีที่สุด คุณจะวาดภูเขาสักลูกเนี่ยคุณไม่ใช่แค่เห็นภูเขาแล้วคุณวาดภูเขาขึ้นมาได้ แต่คุณต้องเป็นภูเขานั้นให้ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นภูเขานั้นได้คุณถึงจะวาดภูเขานั้นออกมาได้เขาเลยบอกว่าเขาวาดอะไรไม่ได้ เขารู้จักอะไรไม่ดีเท่าตัวเขาเอง เพราะเขาไม่มีใครรู้จักอะไรดีเท่าตัวเขา เขาเลยเป็นคนแรกที่วาดหน้าตัวเองเนี่ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆออกมาหลายๆเวอร์ชันโดยเขาพิจารณาอารมณ์ตัวเองนะครับว่าแต่ละสังขารเขาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปีเพราะทุกๆปีเนี่ยเขาจะวาดหน้าตัวเองด้วยเทคนิคต่างๆ ด้วยสไตล์ต่างๆเปลี่ยนไปเสมอๆเนี่ยออกมาเสมอๆเพราะภาพพวกนี้ไม่ใช่ภาพที่เขาทำเพื่อขายเขาทำเพื่อพิจารณาสังขารของตัวเอง เป็นการเจริญธรรมอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเนี่ยแหละอย่างที่บอกจางถือปณิธานว่าชาตินี้ฉันจะไม่ขายรูปสักรูป ซึ่งเขาก็ทำได้จริง ตอนตายเขาก็ไม่ขายรูปเลยเขาก็ตายอย่างยากจนนะครับจนตอนหลังเนี่ยจนมีภาพบางภาพที่ทางทายาทปล่อยออกมาบ้าง มันจะมีอยู่ไม่มากที่อยู่ในตลาด ซึ่งชิ้นนี้ถือว่าเป็นชิ้นที่พิเศษ แล้วก็หายากมากๆ ถ้าเกิดใครจะหางานจ่างวันนี้มันน่าจะมีแค่หน้าอันนี้อันเดียวที่เคยมีการประมูลขึ้นมาเป็นครั้งแรก แล้วก็ ถ้าจะหาจากชิ้นถัดจากนี้ก็ไม่รู้จะหาจากไหนแล้วนะครับ และหลังจากปอมปิดูปีนี้เชื่อว่าจ่างจะไปอีกไกลมากๆ แล้ววันนั้นเนี่ยจะมาตามหางานจ่างเนี่ยยากมากๆพูดนานแล้ว